ครับแล้วก็เป็นวันที่เราจะเริ่มสตาร์ทนะครับสำหรับทริปนี้ในการท่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เรือลำนี้นะครับประมาณสูงเนี่ยประมาณ สิบแปด ชั้น อ้าวทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ หลายท่านนะครับดูคลิปนี้แล้วก็คงจะสนใจเลยเพราะว่า วันนี้เราพาท่านมาดู บรรยากาศสภาพแวดล้อมของที่นี่ครับ นี่นะครับอาหารมื้อแรกที่มิลาน
เห็นเห็นน้ำเห็นน้ำปลาก่อนเลย
ยอด
รอดนะได้ข้าวของปลา
เย้ ขอบคุณด้วย เป็นไงบ้างครับอาจารย์
อร่อยมากไข่เจียวอร่อยจริงอาจารย์ทันบอกผมแต่ผมของผมเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยครับ
ทุกอย่างเลย
อร่อยแต่ว่า
ทุกอย่าง
เป็นมื้อแรกๆก็เลย
เป็นไงบ้างครับใหญ่
ก็มีความสุขครับกับ อาหารการกินแล้วก็เที่ยวทริปนี้แล้วอากาศดีมาก ที่นี่บรรยากาศดีอากาศดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
เต็มที่แล้วครับทุกอย่าง
เย้
อาหารอร่อยบรรยากาศดีนะฮะอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ
ประทับใจประทับใจค่ะประทับใจ มากับ เจ ซี ของเราทุกครั้งนะคะไม่เคยผิดหวังค่ะประทับใจทุกครั้งเลยค่ะ ยิ่งอะไรฮะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะนะคะวันนี้สองมื้อก็
แน่น
แน่น แน่น
ถ้าอยากมายุโรป ก็ต้องทำที่ซ้ายสามกว่าสามผ่านให้ผ่านรัสเซียและจะได้มาเจอบรรยากาศนี้มันสุดยอดที่สุดแล้วสำหรับ เจ ซี
สุดยอดมากครับมากเลย
เย้ ครับแล้วก็เป็นวันที่เราจะเริ่มสตาร์ทนะครับสำหรับทริปนี้ในการท่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ก็ทริปนี้เลยอยากให้เห็นนี่ครับณจุดที่เราอยู่เนี่ยก่อนที่เราจะลงเรือในคณะของเราเนี่ยกำลังรวมกลุ่มกันระหว่างที่กำลังเจ้าหน้าที่กำลังแพ็คกระเป๋าเพื่อติดแท็กแล้วก็ขึ้นลงเรือเนี่ยครับ เราก็มายืนอยู่ตรงจุดที่รอเจ้าหน้าที่นะครับจัดการเรื่องกระเป๋าแล้วก็คณะเราก็กำลัง รอระหว่างรอเนี่ยเพื่อขึ้นเรือลำนี้ครับ เอ็ม เอส ซี นะครับ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยก็เป็นเรือของอิตาลี แล้วก็คณะเราก็อยู่ตรงนี้ก็คงเดี๋ยวสักพักก็คงจะได้ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศในเรือแต่ตอนนี้ก่อนจะขึ้นเรือก็มาถามก่อนเพราะเมื่อวานเนี่ยมากันแล้ว แล้วก็คณะเราในวันนี้ กูรู กูรูใน JOIN&COIN ดูได้อย่างไรครับดูจากความเก๋า
เป็นหนึ่งเดียวเป็น unique เป็น unique
เป็นยังไงบ้างไหนอธิบายสิ
ก็มหัศจรรย์ครับแล้วตื่นเต้นในทุกครั้งในการมาขึ้นเรือสำราญกับ
อ่า
เจ เอ็น ซี นะครับครั้งนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ครั้งที่หกนะครับ
ครั้งที่หกแล้ว
ครับมหัศจรรย์แล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นให้ได้ศึกษาค้นคว้าอยู่ตลอด แล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนได้มา
อืม
ทำธุรกิจ เจ เอ็น ซี แล้วก็ได้มาสัมผัสในความรู้สึกที่แปลกใหม่
อืม
และตื่นเต้นอยู่ตลอด และก็มันเป็นสิ่งที่สีสันของชีวิต และก็ต้องขอบคุณธุรกิจมหัศจรรย์ เจ เอ็น ซี อย่างมากครับ ที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนไม่ธรรมดาได้
อืม
ธุรกิจ เจ เอ็น ซี เป็นธุรกิจที่ถูกออกแบบดีไซน์อย่างมหัศจรรย์นะครับ
อืม
เมื่อสำเร็จแล้วก็จะเหมือนจะสำเร็จตลอดนะดังนั้นแหละ
คือสำเร็จแล้วสำเร็จเลย
สำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยติดทริปทุกทริป
แล้วก็ แล้วทำให้ติดทุกทิศ
แม้นไม่ต้องทำเอง
ครับก็ร่วมร้อยประเทศแล้วตอนนี้
อ่า
มหัศจรรย์ครับทางเครือข่าย
แล้วผู้นำทำอะไรบ้างครับผู้นำอย่างอาจารย์ปูทำอะไรบ้างครับ
อาจารย์ปูคืองานงานที่ยากมากคืองานของการสร้างขวัญกำลังใจ
อ่า
ของ เป็นงานของการปลุกไฟนะเติมฝัน
ครับ อืม
ไม่ให้คน ทิ้งเป้าหมาย และให้คนเนี่ยเห็นคุณค่าและมีความหวังอยู่เสมอ และปลดปล่อยพลังออกมา แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกคนว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ ถ้าตั้งใจจริงทำจะสำเร็จได้ทุกคนครับ
อันนี้ขยายความนิดนึงครับว่าคำว่าผู้นำเนี่ยในความหมายก็คือว่าคนที่มีศักยภาพแล้วมีความรู้มีความเข้าใจถึงจุดหนึ่งมีเครือข่ายก็เอาองค์ความรู้ประสบการณ์ตัวเองมาชี้แนวทางให้แนวทางกับคนที่มาทีหลังได้เข้าใจวิธีการทำธุรกิจเพื่อไปสู่เป้าหมายเพื่อกระตุ้นเตือน
ครับ
แนะแนวแนะแนวทางเพื่อให้เขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถสำเร็จเดี๋ยวเราไปดูครับในเรือเราจะเจออะไรกันบ้างตามไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เราอยู่หน้าเกตแล้วครับสำหรับการขึ้นเรือ เอ็ม เอส ซี สำหรับลำนี้นะครับขณะที่เรารอเนี่ยจะเห็นว่าคิวยาวเลยนะครับคณะเราก็กำลังเดินเข้ามาเพื่อจะเข้าไปเช็คอิน อธิบายหน่อยครับคุณป้าเพราะตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในเรือเลยเรือลำนี้เป็นยังไงครับ
ครับ อันนี้คือเรือ เอ็ม เอส ซี นะครับ Bellissima นะครับ อ่า ล่าสุดเลยเป็นเรือลำล่าสุดของบริษัท เอ็ม เอส ซี นะครับ
อืม
เพิ่งลงน้ำเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม
สี่มีนา
วันนี้วันที่สิบหก
นี้เองนะครับสิบหก
อ่า วันนี้วันที่สิบเจ็ด
แสดงว่าสิบเจ็ดก็สิบสามวันนี้เอง
มีนา นะครับ สิบสาม วันใหม่มาเอี่ยมเลยครับลำนี้
ครับเป็นเรือลำใหม่นะที่คณะของเราเป็น
ครับและก็ เป็นคณะแรกของคนไทย
หน้า คณะแรกของคนไทยที่เราจะได้ลำลำนี้นะครับ
นะครับ ที่มาได้ลองลำนี้
ต้องบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยแตกต่างยังไงดูง่ายๆว่าฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะมีประวัติเรือแต่ละปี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 และนี่ครับเรือลำล่าสุดเนี่ยนะครับ Bellissima นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเก้าลำนี้เลยนะครับนะที่คุณป้ากำลังชี้อยู่
เป็นลำใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็มีความทันสมัยนะครับ
เรือลำใหม่
แล้วก็มีความสวยงาม
ครับเดี๋ยวเราคงไปดูกันว่าข้างในนี่สวยงามแค่ไหนนะครับ
เรือ ครับ
เรือลำนี้ก็มีระวางขับน้ำประมาณ
แสนเจ็ดหมื่นตันครับ
แสนเจ็ดหมื่นตันซึ่งเป็นเรือก็ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดแต่ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลนะครับเดี๋ยวเราก็ดูคณะว่าอาจจะตื่นเต้นเพียงใดเพราะว่าคณะนี้ทริปนี้ที่เรามาเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
เจ็ดแปดวันเจ็ดคืนที่เราจะอยู่บนเรือลำนี้ แล้วคงได้ใช้ชีวิตจากนี้ไปเจ็ดวันนะครับคณะเราก็หลายๆคนเลยนะฮะดูจากด้านหลังนี่ต่อคิวกันยาว เหยียดเลยนะครับกำลังถ่ายรูปกันเพราะจะขึ้นเรือนะครับเดี๋ยวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับว่าบนเรือนี้มีอะไรบ้าง นี่ครับอาหารมื้อแรกบนเรือ
เล่นค่ะ กำลังรอรอเมนู รอเมนูอยู่แบบแปลไทยเป็นอังกฤษแปลอังกฤษเป็นไทย ตอนนี้กำลังเริ่มได้ละ
อ่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ยังยังไม่ได้
เจอคาสิโนยังครับ
แน่นอนคืนนี้
ชั้นอะไรเอ่ย
จะมาวินวินจะเอาสักหนึ่งล้าน million
โอ้โห
ไปฝาก
เอาละครับ ตอนนี้คณะของเราก็กำลังลงจากเรือนะครับ หลังจากเมื่อวานเราได้ขึ้นเรือมา แล้วก็นอนไปแล้วหนึ่งคืน แต่อยากให้เห็นถึงบรรยากาศตอนนี้เรามาเทียบท่าตรงนี้นะครับ จะเห็นบรรยากาศวิวของเมือง แล้วก็เทียบท่าเนี่ยท่าเรือตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านเห็นเรือใกล้ๆ เพราะว่าบรรยากาศด้านหน้าด้านหลังท่านเนี่ยจะเห็นว่าเรือลำนี้นะครับ ประมาณสูงเนี่ยประมาณ สิบแปด ชั้น สิบเก้า ชั้น แต่ว่าชั้นที่พักจริงๆคือชั้น แปด ถึงชั้น สิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็จะมีอารมณ์ที่เรียกว่าเหมือนโรงแรมเลยนะครับยังไงอย่างนั้น แล้วท่านจะเห็นว่าคณะของเราเนี่ยนะกำลังลงจากเรือเพื่อจะไปเที่ยวบนฝั่งนะครับอ้าวทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ
ถ้าไม่มาเสียใจนะต้องมาให้ได้นะ
นะครับห้ามหายเด็ดขาดนะครับ
ครับแล้วก็เป็นจุดแวะพักกลางทางนะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ย ก่อนจะเข้าไปในเมืองโซเรนโตที่เรากำลังจะไปเที่ยวกันเพราะตอนนี้เราขึ้นฝั่งมาแล้วนะท่านจะเห็นว่า โอ้โหทุกคนกำลังชิม เหล้าผสมองุ่นก็ไม่ใช่น้ำมะนาวผสมเหล้า แล้วก็ใส่ นมด้วยนะครับมีอยู่สองสูตร หลายคนเนี่ยชิม เรียกว่ามีการทดสอบให้ดื่มทำแบบของเราเลยก็คือมียงหงให้ดื่มแต่ที่นี่เขาใช้วิธีการขาย
You like it?
สินค้าโดยมี
Oh, that's it.
มะนาวผสม แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วเราก็จะพาไปดูบริเวณที่เป็นหน้าผาของแหลมโซเรนโตตรงแห่งนี้นะครับว่าสวยยังไงตามผมมาครับ ครับแล้วก็เป็นบริเวณด้านนอกของอาคารที่พักที่เราแวะกันเนี่ยนะครับแล้วข้างหน้าของผมเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่าเราอยู่บนหน้าผานะครับ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองอยู่บน บนเขาแล้วก็ข้างล่างตรงแหลมตรงนี้นะครับแหลมโซเรนโตเนี่ยก็จะเป็นเมืองโซเรนโตซึ่งบรรยากาศเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะลงเข้าไปดูกันว่าสวยแค่ไหนแต่ให้ท่านเห็นบรรยากาศวิวรอบๆของเมืองก่อนที่เราจะเข้าแวะเข้าไปในเมืองนั้นนะครับ
So the first beach is not yet Sorrento, it's a small town that we call Meta. Then there is a first
ค่ะ เย้ มาถึงแล้วค่ะ ค่ะ
อิตาลีนาโปลีครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่บนหน้าผานะครับของเมืองโซเรนโต
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศรอบๆเมือง แล้วก็คณะกำลังถ่ายรูปอันไหนพูดเลยหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะคะได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะมายังประเทศนี้นะคะอิตาลีแต่ในส่วนสำคัญคือวันนี้เรากำลังจะไปที่เมืองซอเรนโตนะคะเสน่ห์ของเมืองนี้คือสีขรึมๆอึมครึมอึมครึมหน่อยนะแต่ว่ามันมีความเก่าแก่น่าประทับใจนะเหมือนที่เห็นเรือข้างล่าง
อ่าด้านล่างเลยครับด้านล่างเลยนะครับวิวสวย
ค่ะ แล้วก็เป็นเมืองติด หน้าผา
ครับ เอาละครับ
น้ำสีคราม
อ่า
นะ
ก็ครั้งแรกที่มาที่นี่อะค่ะ ได้วิวสวยๆก็ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางที่ลงมานี่มันจะเป็นช่วงด้านล่างจะเป็นหน้าผาสูงน่ากลัวมากค่ะ
อืม
แต่บรรยากาศดีมากค่ะบนนี้
ค่ะ
อากาศก็ดีด้วยค่ะ
อากาศดีวันนี้โชคดีมากเขาบอกว่าอากาศ
ค่ะ
ยอดนะครับใน
ดี
ครับเป็น
กับทริปดีๆของ เจ ซี
ต้องบอกว่าเป็นเหมือนสวรรค์บนดินจริง
สวัสดี
ใช่ค่ะ
ๆอ่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
อ่าแล้วนู่นไกลๆเลยสาวน้อย
อาจารย์
ทายาททายาท President เจ เอ็น ซี
ค่ะ
เป็นไงบ้างรอบนี้พร้อมกับ โฉมหน้าใหม่
เออเดี๋ยวนะ
<laughs> เป็นไงประสบการณ์
ก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำ เจ ซี นี่ไม่ได้มีโอกาสมาแน่นอนชีวิตนี้ค่ะ
อ่ามากี่ครั้งแล้วครับนี่
โอ้ยที่นี่ก็เป็นครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองนะแต่เมืองนี้ครั้งแรกไหม
ค่ะ เมืองนี้ครั้งแรกค่ะ
เหมือนครั้งแรก
ครั้งแรกนะประเทศนี้มาครั้งที่สองแล้วอ่าครั้งนี้กับคราวที่แล้วต่างกันยังไง
โซเรนโต
อืม
ครั้ง
บรรยากาศอ่ะ
บรรยากาศก็ครั้งนี้ก็จะเป็นริมทะเล
ใช่
ซึ่งเราไม่เคยได้มาค่ะริม
อืม
ค่ะ
ทะเล
ค่ะ
อ่าแล้วเอาอีกท่านหนึ่งไหนๆมาแล้วเอานี่คนใต้ด้วยกัน
ค่ะทะเลบ้านเรานะคะ ผิวจะคล้ำค่ะ
อ่า
แต่ทะเลที่นี่นะคะ ผิวใสเหมือนเดิม
สวยไหมครับ
อากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีความสุขมากเพราะว่าไม่กลัวแดดไม่กลัวดำกันไม่กลัวเลยค่ะ
สวยไหม
ไม่กลัวเลยนะ
ค่ะถ้าไม่ทำเจซีไม่ได้มาหรอกค่ะแบบนี้เพราะค่าหัวก็สองแสนค่ะ
อ่า อ่า
อยู่ริมหน้าผาสบายด้วยนะบรรยากาศดี
ใช่
นี่เลยประสบการณ์
กลัวแดด
ครับ
เอาเลยนะครับนี่ก็ฝากวิวที่สวยให้ทางบ้านได้ดูนะครับดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ
ยอดนะครับวัน
เอาละครับทุกท่านครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเมืองเทอเรนโตแล้วนะครับ แต่บรรยากาศก็รอบๆเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศอาคารบ้านเรือนของท้องถิ่น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้ฟังเรื่องราวดีๆ ของประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นด้วยเอาละครับพบไกด์สุดหล่อของเราประจำทีมนะครับพี่สุทินเรา
สวัสดีครับ
ครับแล้วแนะนำด้วยไกด์ขวามือนี่เป็นใครครับ
โอเค อาเดรียนา โอเค
อ่า
ลูกสาว
ลูกสาว
อายุเท่าลูกเลย
ครับโอเค อ้าวเจอเลยครับ
just moment นะ เออเมืองชื่อซอเรนโต
ครับ
ซอเรนโตเนี่ยนะมันเป็นเมืองที่บอกว่ามันจะอยู่บนหน้าผา ถ้าเราดูวิวข้างหลังเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น
อืม
cliff ลงไปแบบนี้เห็นไหมฮะ
อืม
แล้วเมืองก็จะอยู่บนเขาบนเขาแล้วก็ลงไปกว่าจะถึงระดับน้ำทะเล
อืม
เอาเมืองนี้เก่าแล้วนะสองพันกว่าปีสอง
สองพันกว่าปีนะครับท่าน
สองพันกว่าปี แล้วก็แต่มันเป็นเมืองที่คลาสสิกที่สุดของอิตาลีเมืองหนึ่ง
อืม
เพราะว่าอ่าดูแค่ ตึกเก่าๆ มีปลูกต้นส้มมีอะไรไหมฮะ อย่างเมื่อกี้ที่เราจอดรถถ่ายรูปกันตรงวิวนั้นก็จะเห็นตัวเมือง
อืม
แล้วก็จะมีแบบตรงเนี้ยคือ main square เขาแล้วเดี๋ยวถนนตัว History Center เนี่ยจะอยู่ในเมืองเก่าๆ ที่บอกว่าเออเมืองเนี่ยคนไทยเราเริ่มมาเที่ยวกันจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมาเยอะ แต่ช่วงหลังเขาก็หายไปเพราะมันไกลมันฉีกมันลงมาข้างล่าง
อืม อืม
มันก็เลยขึ้นเหนือกันไปหมดแต่จริงๆความอมตะนิรันดร์กาลของเมืองนี้ยังคงอยู่มากมายเหลือเกิน จาก
อืม
ความเป็นอิตาลีมันก็คือต้องบ้านเมืองเก่าๆ สีทึมๆพาสเทล มันเป็นอย่างนี้แหละ มีต้นปาล์มมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดูมันจะต้องมันจะดูเหมือนกับมั่วซั่วมั่วซั่วหน่อยๆ แต่จริงๆแล้วนี่คือความคลาสสิก
อืม
ความคลาสสิกของความเป็นอิตาเลียน
เอามีอะไรน่าสนใจครับ
เดี๋ยวเราจะเดิน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน historical center อ่าจุดนัดพบจะอยู่ตรงนี้ สี่โมงเย็นตรงนี้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทยอยดูข้าวดูของกลับมาถ่ายรูปกันเองเอาเดินก่อนนะครับเอาเชิญ
เอาละครับเดี๋ยวเราตามกันไปนะครับดูบรรยากาศรอบๆเมืองแล้วก็จะได้เห็นถึง
โอเค คนเยอะๆนี่นะ
สถาปัตยกรรมแล้วก็เห็นถึงบรรยากาศผู้คนการใช้ชีวิต พร้อมกับการเป็นอยู่การทำมาหากินของคนเมืองที่นี่ครับติดตามไปนะครับ เอาละครับก็อยากให้เห็นวิวสวยๆงามๆตรงนี้นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราเดินผ่านบริเวณเมืองมาแล้วเราก็มาถึงตรง terrace ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเมือง แล้วข้างหน้าของผมเนี่ยก็จะเห็นทั้ง ที่เป็นคลิปเป็นหน้าผาเป็นอ่าวเป็นที่จอดเรือ แล้วก็บรรยากาศสวยงามมากเราจะเห็นฝั่งนู้นนะครับ ที่เป็นหน้าผาเนี่ยนะครับ ก็จะมีบ้านคน มีเรียกว่าสถาปัตยกรรมที่สวยงาม บรรยากาศดีนะครับ ก็เอาภาพสวยๆมาฝากทุกท่านนะครับ ที่จะได้เห็นว่า เมืองนี้สวยงามอย่างไรเป็นเสน่ห์ของเมืองนี้ทีเดียวเลยที่หลายคนก็อาจจะไม่เคยมาแต่ได้มาสักครั้งหนึ่งก็จะติดใจเพราะว่าบรรยากาศที่นี่สวยงามมากครับ
Capri is behind this cliff. You cannot see from here. Here you can see other two islands. This is Procida, more flat.
หลายครั้งที่เรามาเที่ยวกันก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวมาถามผู้ที่มี ประสบการณ์การท่องเที่ยวมาหลากหลายนับประเทศดีกว่าสองผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ตรงนี้เลยหันมาทักทายหน่อยครับ คุณติ๊กวรการกับคุณใหญ่ชัยปรีชา
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บรรยากาศดีมาก
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับบรรยากาศในการท่องเที่ยวทริปนี้ต่างกับทุกครั้งอย่างไร
ไม่ได้ต่างค่ะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นต่างตรงที่มันดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วสบายอากาศแบบดีมาก
อากาศดี
อากาศดีค่ะ
นะครับเหมาะกับ
ครับ
ปอมเปอีแล้วก็เคยมากันแล้วนะบอสเนาะ
การได้มา
ครับ
อันนี้โซเรนโตเราก็มาอยู่แล้ว
อ่าคือคราวที่แล้วไปปอมเปอีเรามาอีกฟากหนึ่งของภูเขาไฟ
อ่าแล้ว ค่ะ ค่ะ
เราก็มาที่เมืองโซเรนโต แล้วก็เป็นเมืองที่สวยงามอีกเมืองหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเมืองโบต้องบอกว่าเมืองอ่าเมืองที่มีสถาปัตยกรรมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีบรรยากาศที่ น่าเที่ยว
สวยมากค่ะสวยมากๆค่ะสวยมากๆบรรยากาศสวยสวยแล้วก็อากาศดีด้วยเย็นสบาย
อืมไหนพูดอะไรหน่อยสิครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านว่าใช้ชีวิตอย่างไรการเป็นพิเศษที่
ค่ะ
JOIN&COIN เนี่ย
เป็นยังไงใช้ชีวิตยังไงสุขสบาย <laughs> มีความสุขค่ะ
ก็ ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หายากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับการใช้ชีวิตกับอาชีพทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ในการที่อยู่กันมา สิบเจ็ด ปีนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเราจำไม่ได้แล้วว่าไปกี่ประเทศนะครับแล้วแต่ละทริปเนี่ยก็มีการพัฒนามีการดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนที่ไม่เคยมานะฮะให้ตั้งใจนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็สามารถทำเหมือนพวกเราได้ครับผม
ค่ะปลื้มมีความสุขค่ะขนาดเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะเรายังเที่ยวกันอย่างมีความสุขเลยค่ะ
ครับ
ค่ะนี่คือ เจ ซี ค่ะ
ครับและนี่ครับคือประสบการณ์นะครับที่รุ่นพี่อย่างคริสเตียนสองท่านได้ไปแชร์ประสบการณ์ให้ท่านทราบว่านี่คือประสบการณ์ที่ดีที่เขาสัมผัสในชีวิตจริงของ เจ เอ็น ซี สิบกว่าปีที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูครับว่าบรรยากาศในเมืองต่อไปเราจะไปเจออะไรที่มีวิวที่สวยงามบ้างเดี๋ยวติดตามผมไปนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของคณะเรานะครับในทริปนี้นะครับหลายๆคนกำลังขึ้นรถตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาะซิซิลีนะครับประเทศอิตาลี อยากให้ท่านได้เห็นถึง ภาพโดยรวมของเรือลำนี้ครับเพราะว่าเรือลำนี้ใหญ่มากนะครับเรือที่เราใช้โดยสารมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็คือเกาะเรือ เอ็ม เอส ซี นะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ Bellissima นะครับก็คือเรือลำนี้ที่เรากำลัง ลงมาแล้วก็กำลังจะไปเที่ยวบนเกาะนี้นะครับเป็นวันที่สามของทริปนี้ หลายคนคงไม่ได้มีโอกาสได้เห็นสภาพแวดล้อมตรงนี้เราก็เลยเอาบรรยากาศ บริเวณตรงท่าเทียบเรือเนี่ยให้ท่านได้เห็นก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไป บนฝั่งเนี่ยนะฮะบนเกาะเนี่ยก็คงจะได้เห็นบรรยากาศโดยรวมสภาพแวดล้อมสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็หลายๆอย่างที่น่าสนใจ เอาละครับก็คณะเรากำลังขึ้นรถบัสนะครับเดี๋ยวเราคงตามกันไปดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจเราจะเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สมาชิกทางบ้านได้รับฟังรับชมเรื่องราวน่าสนใจของสถานที่แห่งนี้ครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ เอาละครับทุกท่านครับขณะนี้ผมก็ เดินมาตามถนนนะครับเรากำลังจะไปสถานที่ที่ ไกด์กำลังจะพาไปดูนะครับมุมที่สวยงามแล้วก็คงทานอาหารกลางวันระหว่างทางนี่ก็ สองข้างทางก็จะเห็นวิวของเกาะซิซิลีที่เรามาที่เนี่ยนะครับ อยากให้ท่านเห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกับผมด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศสองข้างทางสวยงามไหม
สวยงามมากเลยครับท่านประธาน บรรยากาศดีครับ อากาศก็ดีครับ Cambodia Thailand.
Good.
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 How about your feeling
Good, good, fine.
for this place?
Beautiful, ne?
Beautiful, huh?
Different, ne? Very different, very beautiful actually.
Uh, different for another place now compare
Yeah.
uh, Samui Island.
No, yeah, this very different as well, yeah.
This is different.
<laughs>
<laughs>
Bit cooler.
Good. The weather is different, huh?
Yeah. But it's really very,
This is good,
very nice, clear,
good weather.
fresh air actually, yeah.
Mm.
เอาละครับก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาบนยอดเขาตรงนี้นะครับ เกาะอะไรนะครับตรงนี้
เมืองเกาะซิซิลี
เกาะซิซิลีนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เราอยู่บน
ครับ
top ของซิซิลี
Sicily and Forza
อืม
Island
อืม
อิตาลี
อืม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 
นะครับก็ ขาประจำของเรานะครับพี่สุทินนะครับ
<laughs>
ตอนนี้พี่สุทินกับไกด์ไกด์ชื่อเจอ
ครับ กับเจอรี่
รี่
Yeah, Jerry and Tom, Tom and Jerry here.
อ่า
ทอมแอนเจอรี่อ่
From
ก็จะมา
า
อธิบายฟังว่าที่นี่ดี
Taormina, the city.
โอเค
อย่างไรเป็นอย่างไรเอาเชิญเลยครับ
โอเค โอเคเมืองชื่อทาโอมินา
ครับ
เป็นเมืองที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเมืองโบราณอายุสองพันกว่าปี
อืม
สองพันกว่าปียุคกรีก
อืม
แต่คราวนี้เมืองเนี่ยพอเสร็จปุ๊บ ฟรานซิสฟอร์ดคอปเปราคนกำกับภาพยนตร์เรื่อง The Godfather
อืม
เขาพยายามจะหา location ก็เลยพยายามที่จะมาหาปรากฏว่าไอ้เมืองคาเลโอเน่ในนั้นเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้ๆพาเลโม
อืม
แล้วเขาไม่สามารถจะไปทำได้มาเมืองนี้ครบกว่าเขาก็เลยใช้เมืองนี้
อืม
เป็นเมืองที่สมมุติว่าเป็นเมืองคาเลโอเน่ก็คือบ้านเกิดของดอน
อืม
วีโตใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนที่ไมเคิลต้องลี้ภัยมาเพราะว่าโดนไล่ฆ่าเนี่ยก็เป็นลูกก็เลยมาอยู่ที่เมืองนี้แล้วเขาก็มาพบรักกับชาวอิตาเลียนแล้วก็แต่งงานกันที่โบสถ์นี้
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะสมมุติว่าโบสถ์เนี่ยคือโบสถ์
นู่นทางนู้นเลย
โบสถ์หลังเนี่ย
โบสถ์ทางนู้นเลยนะครับ
ก็คือ
หลังนู้นเลย
ใช่ในงานแต่งงานแล้วก็ยังมีหลายที่ตอนเนี้ยพอหลังจากภาพยนตร์พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยทำปุ๊บพวกอเมริกันพวกใครก็เลยอยากจะมาเที่ยวเมืองนี้ว่าจะมาดูตามรอย Godfather มันก็เมืองก็ยิ่งดังเป็น
อืม อื ม อืม
tourist ไปเรื่อยๆพูดถึงซิซิลีแล้ว ซิซิลีคือเกาะมาเฟีย
เกาะมาเฟีย
ปัจจุบันยังมีอยู่
ปัจจุบันก็ยังมีมาเฟียอยู่เอาละครับ
ไปหาเจอรี่กัน
เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะครับ ในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้เรากำลังจะไป
ครับ
ไปไหนนะครับ
จะเดินไปให้สุดถนนอีกฝั่งว่าจะไปดูพวกซากเมืองกรีกโบราณเขาบอกถนนเมืองเนี่ยมันจะสวยงามตรงที่เขาดูอะไรกัน
อ่า อืม ครับ
เขาดูพวกร้านบูติกเล็กๆพวกขายของแบบอิตาลีพวกงาน handmade อะไรทั้งหลายนี่นะ
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วก็พวกร้านคาเฟ่อ่ะเดี๋ยวต้องไปหาร้านกาแฟเก๋ๆนั่งเดี๋ยวเรามีเวลาให้เดินครับตอนนี้เดินได้กันถึงเที่ยงครึ่งนั่นแหละ
อืม อืม อ่า เนี่ยเราก็มาเมืองที่หลายคนไม่มีโอกาสได้มานะครับ
นะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
หลายท่านนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็คงจะสนใจเลย
อืม
เพราะว่า
ไป
วันนี้เราพาท่านมาดู บรรยากาศสภาพแวดล้อมของที่นี่ครับ บนเกาะซิซิลีนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเมืองอะไรนะครับ ที่นี่ชื่อเมืองอะไรนะ
ทามิโอนา
บาบาคาบิโอนานะครับ
ทา ทาทาโททีทามิโอนา
เอาละครับ ก็คณะของเราก็รวมตัวกันแล้ว แล้วก็กำลัง ดูบรรยากาศแถวๆนี้นะครับ โอ้โห สวยงามเลย